สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาศึกษากันในความลึกซึ้งของสดุดีบทที่ 1 ข้อ 2 และ 3 กันนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชีวิตที่เต็มล้นด้วยพระพร และการเกิดผลในการดำเนินชีวิตคริสเตียนของเราค่ะ เคล็ดลับของชีวิตที่จำเริญขึ้นในวิถีของพระเจ้า ดูในข้อที่ 2 นะคะ แต่ความปีติยินดีของผู้นั้นอยู่ในธรรมบัญญัติของพระยาเวห์เขาภาวนาธรรมบัญญัติของพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน ก็ความปิติยินดีที่เปลี่ยนไป พี่น้องที่รัก ความสุขของคนของพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ภายนอก แต่ถูกผูกใจของเราไว้กับพระวจนะคำว่าปีติยินดีในที่นี้หมายถึงความหลงไหล เหมือนเราเจอขุมทรัพย์ที่หาที่ไหนไม่ได้ ทุกๆวันนี้เรารักเราหลงไหลในการอ่านพระคัมภีร์กันมากน้อยเพียงใด เรายินดีที่จะใช้เวลากับความคิดของพระเจ้า เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาให้เรามีความรู้ของพระองค์มากยิ่งขึ้น เพื่อไปสอนไปแบ่งปันเป็นพรกับผู้อื่นหรือไม่ ถามใจตัวเองดัง ๆ ดูนะคะ ขอ การภาวนา ในภาษาเดิมหมายถึงการพึมพำหรือการเคี้ยวเอื้องชีวิตด้วยพระคำไม่ใช่แค่การอ่านให้จบไป แต่คือการนำพระคำมาครุ่นคิด ไตรตรอง จนพระคำซึมเข้าไปในสติปัญญาและการตัดสินใจ ทั้งในยามตื่น กลางวันนะ และยามพักผ่อนกลางคืน หากจะให้ดีนำสิ่งที่เราได้รับจากการครุ่นคิดหรือไตร่ตรองนั้น มาเป็นคำภาวนาอธิษฐานก็จะดีมากเลยล่ะค่ะ ลองฝึกกันดูก็ได้นะคะ มาดูกันในข้อที่ 3 เขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งเกิดผลตามฤดูกาลและใบก็ไม่เหี่ยวแห้ง การทุกอย่างที่เขาหยิบจับก็จำเริญขึ้น ก็ต้นไม้ที่ถูกปลูกไว้ นี่คือภาพที่สวยงามมากค่ะ ต้นไม้ไม่ได้ขึ้นเองตามยถากรรม แต่มีผู้ปลูกคือพระเจ้า ทรงตั้งใจนำเราไปวางไว้ในที่ที่มีแหล่งน้ำแห่งพระคุณของพระองค์ เพื่อให้เรามั่นคง ไม่หวั่นไหวต่อมรสุมที่ถาโถมเข้ามาในชีวิตของเรา ก็หวังใจว่าเราจะพบพระพรที่ซ่อนอยู่ในท่ามกลางอุปสรรค และปัญหาที่เราเองเผชิญกับมันอยู่นะคะ ขอ รากที่หยั่งลึก แม้ภายนอกจะดูเหมือนต้นไม้อื่น แต่ความลับอยู่ที่รากที่ติดกับธารน้ำเล็งถึงพระวจนะทำให้แม้ในฤดูที่แห้งแล้ง หรือปีที่เศรษฐกิจยากลำบาก ชีวิตของเขาก็ยังเขียวสด และเกิดผลได้ตามเวลาที่เหมาะสม หวังใจว่ารากฝ่ายวิญญาณของเราจะดูดซึมพระวจนะของพระเจ้าทุกๆวันนะคะ ข้อ ความจำเริญไม่ได้หมายถึงความร่ำรวยทางวัตถุเสมอไป แต่หมายถึงการที่ชีวิตเราสอดคล้องกับน้ำพระทัยพระเจ้า จนสิ่งที่ทำนั้นมีความหมายและยั่งยืนในสายพระเนตรพระองค์ และยังเป็นพรกับคนรอบข้างอีกด้วย ขอบคุณพระเจ้านะคะ พี่น้องที่รักคะ ในปีใหม่นี้ พระเจ้าไม่ได้เรียกให้เราแค่พยายามให้หนักขึ้น แต่พระองค์ทรงเรียกให้เราหยั่งรากให้ลึกขึ้นมากกว่าเดิม หากปีที่ผ่านมาเราเองรู้สึกเหนื่อยล้า เหมือนต้นไม้ที่ขาดน้ำ ขอให้รู้ว่าธารน้ำแห่งพระคุณของพระเจ้ายิ่งใหญ่พอสำหรับเราทุกคนเสมอ ความสดชื่นในจิตใจไม่ได้มาจากยอดที่พุ่งที่สูงขึ้น แต่มาจากรากที่จุ่มอยู่ในความรักของพระองค์ผ่านพระวจนะของพระองค์ รับความรู้ ความเข้าใจ และสติปัญญาด้วยการทรงนำขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอทุกๆวัน อาเมนนะคะ ดังนั้นในปีนี้ ดิฉันขอท้าทายพวกเราทุกคนให้สร้างวินัยฝ่ายวิญญาณ ตื่นเช้าเฝ้าเดี่ยว อ่านพระคัมภีร์ของพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบใน1ปี นักวิชาการด้านพระคัมภีร์คำนวณไว้ว่า หากเราอ่านพระคัมภีร์วันละ3บท เราก็จะจบ1รอบใน1ปี อ่านแล้วก็นำมาภาวนาเป็นคำอธิษฐานทุกๆวัน อ่านทุกคำอยู่ในมัทธิวบทที่ 4 ข้อ 4 พระองค์ตรัสตอบว่า มีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า อ่านทุกวันอยู่ในกิจการบทที่ 17 ข้อ 11 ยิวในเมืองนี้มีใจยอมรับมากกว่ายิวในเมืองเทสโลนิกา เพราะพวกเขารับพระวจนะด้วยความอยากรู้ และค้นดูพระคัมภีร์ทุกวัน หวังจะรู้ว่าข้อความเหล่านั้นจริงดังที่กล่าวไว้หรือไม่ หวังใจว่าปีใหม่นี้จะเป็นปีแห่งการปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไขอุปนิสัยของเราทุกๆคนนะคะ เป็นคริสเตียนที่ได้มาตรฐาน เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณ อาเมนนะคะ พระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ